จากเหตุการณ์ตึกสตงถล่มหลังแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมา มีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตบางส่วนบอกว่าตึกมันยังสร้างไม่เสร็จปูนยังไม่เซ็ตตัวมันก็เลยถล่ม แต่ก็มีผู้เชี่ยวชาญออกมาบอกว่าส่วนสำคัญในการรับน้ำหนักและก็แรงสั่นสะเทือนของตึกดังกล่าวนั้นสร้างเสร็จหมดแล้ว
บางคนบอกเนี่ยตึกยังไม่เสร็จมันเลยพังไม่เกี่ยวครับ ตึกนี้เสร็จแล้ว โครงสร้างเสร็จแล้ว ต้องทำงานได้แล้ว
ก็คือโครงสร้างที่สำคัญน่ะตัวเสาตัวอะไรมันน่ะมันเสร็จหมดแล้วมันเหลือแค่การตกแต่งภายนอกภายในแค่นั้นเอง ทีนี้มันก็เลยมีคำคำหนึ่งผุดขึ้นมาคือคำว่าตึกกากเต้าหู้คำว่าตึกกากเต้าหู้นั้นถูกนำมาใช้ครั้งแรกโดยนายกรัฐมนตรีจูหลงจีของประเทศจีนในช่วงปลายยุค 90 เหมือนกับเป็นการเรียกสิ่งปลูกสร้างที่เปราะบางมีรูพรุนเหมือนกากเต้าหู้ที่เป็นเศษที่เหลือจากกระบวนการผลิตเต้าหู้อีกทีและคำนี้ก็โด่งดังขึ้นมาหลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวในมณฑลเสฉวนในปี 2000 ซึ่งมาตรวจสอบทีหลังพบว่าอาคารเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นอย่างเร่งรีบและก็หละหลวมวัสดุและเทคนิคการก่อสร้างก็ด้อยคุณภาพ ข้อมูลระบุว่าตึกกากเต้าหู้นั้นมักมีสาเหตุมาจากความเร่งรีบในการก่อสร้าง หรือไม่ก็มีการทุจริตคอร์รัปชันส่วนจะจริงเท็จแค่ไหนนั้นก็ต้องไปตรวจสอบบริษัทที่รับเหมาก่อสร้างกันต่อไป พูดถึงบริษัทรับเหมาก่อสร้าง ล่าสุดมีการเปิดเผยข้อมูลงบประมาณบริษัท China Railway Number 10 ประเทศไทย บริษัทที่รับเหมาก่อสร้างตึกสตงที่ถล่มนี่แหละมูลค่ากว่า 2,000 ล้านบาท โดยข้อมูลระบุว่าบริษัท China Railway Number 10 ประเทศไทยจำกัดเนี่ยมีการจดทะเบียนเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2561 โดยมีทุนจดทะเบียน 100 ล้านบาท มีรายชื่อกรรมการคือนายชวนหลิงจาง และนายโสพลมีชัย มีสัดส่วนถือหุ้นสัญชาติไทย 51% มีสัดส่วนถือหุ้นสัญชาติไทย 51 ล้านบาท และนายโสพลอีก 49% นายประจวบสิริเขต 40.8% และนายมานัสศรีอนันต์อีก 10.2% ขณะที่สัดส่วนถือหุ้นสัญชาติจีน 49 ราย ขณะที่สัดส่วนถือหุ้นสัญชาติจีน 49 ราย เป็นบุคคล 1 ราย นั่นก็คือนายชวนหลิง อันนี้เป็นเพียงข้อมูลคร่าวๆของตัว บริษัทแล้วก็ผู้ถือหุ้นของบริษัทเท่านั้นเอง ล่าสุดเนี่ยนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้มีการหารือกับนายหานจื้อเฉียงเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย แล้วก็นายหลี่ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการภัยอุโมงค์ถล่มและแผ่นดินไหวของกระทรวงการจัดการสถานการณ์ฉุกเฉินแห่งประเทศจีน โดยทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงขึ้นมา ทำหน้าที่สืบหาข้อเท็จจริงและรายงานมายังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยภายใน 7 วัน เพื่อตอบข้อสงสัยของประชาชนและสังคมให้เป็นที่กระจ่างคำถามก็คือตึกที่ถล่มลงไปเนี่ย เป็นตึกกากเต้าหู้หรือเปล่า ก็เดี๋ยวก็รอตรวจสอบกันต่อไปล่าสุดเห็นมีการเก็บตัวอย่างเหล็กหรือว่า ปูนที่ใช้ในการก่อสร้างเนี่ยไปตรวจสอบกันแล้วก็เดี๋ยวเราดูกันต่อไป แล้วถ้า เกิดมีการ คอร์รัปชันขึ้นมาจริงๆแล้วเกิดมันเป็นตึกกากเต้าหู้จริงๆ งานนี้ใครจะเป็นคนรับผิดชอบ ก็เป็นคำถามไว้ให้คิดเนาะ